วันนี้มาดูอัปเดตหงเป่าสือนะครับ หงเป่าสืออายุแปดเดือนแล้วติดหลายลูกนะครับนี่ตรงนี้มีสองลูกลูกใหญ่หลายลูกอยู่ แต่ลูกเล็กๆที่เพิ่งห่อไปแล้วยังไม่ห่อหลายลูกนะ ใครว่าหงเป่าสือไม่ดก ติดจนต้องเด็ดทิ้งไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ อ่ามาดูกันสดๆมาดูกันเลยครับกับต้นเลยนะครับว่ามันคือฝรั่ง เนื้อเป็นยังไงบ้าง หงเป่าสือจากสวนเนื้อเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันบนต้นเลย อย่า อืม มาดูนะครับเนื้อแอนแอนแอนแช่งนี่ครับ มันคือฝรั่งหรือมันคือแตงโมกันแน่ แดงแป๊ดเลย อ่า นะครับนี่ เดี๋ยวต้องลองไปชิมดูว่าจะหวานกรอบขนาดไหน เก็บเลยนะครับ เก็บเลยนะครับนี่
ไม่ลองชิมดูเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองชิมให้ดูนะครับ จากต้นสดๆจากต้นนะครับ หวานกรอบครับ หวานกรอบหวานกรอบ อืมไม่ได้ เนื้อมันกรอบ กรอบแล้วมันฉ่ำฉ่ำกว่ากิมจูนะครับหวานกรอบ เนื้อไม่ฉ่ำกว่ากิมจูอร่อย ใช้ได้นะครับ อร่อยอร่อยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ